สวัสดีจ้า สวัสดีวันเข้าพรรษานะคะ อนุโมทนาบุญกับลูกค้าที่ได้ทำบุญทุกท่านนะคะ หลังจากทำบุญเสร็จวันนี้แม่ค้าก็ขายของต่อนะคะ วันนี้โปรที่อยากนำเสนอเป็นโปรเบามากๆนะคะ เบามากๆแล้วก็ได้ของใช้แบบคุ้มๆมากๆเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะโปรนี้ ราคาดีมาก ราคาตองเลยจ้า ราคาตองก็คือ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้สินค้าไปทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ในนี้จะมีอะไรบ้าง น้ำหอมกลิ่นโซนค่ะ หนึ่งขวด ราคาเต็มขวดนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้กลิ่นนี้แม่ค้าชอบเป็นกลิ่นส่วนตัวที่ชอบมากๆ เพราะว่ามันหอมสดชื่นมากๆค่ะ มันแบบว่า มัน มันหอมสดชื่นแบบสาวๆใสๆวัยทำงาน คนที่สำหรับคนที่ชอบความสดชื่นแนะนำค่ะ กลิ่นนี้ชอบมากๆนะคะ เป็นกลิ่นโซนเป็นกลิ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นเน็กเซรั่มนางงามนะคะ เน็กเซรั่มนางงามตัวนี้เป็นเซรั่มที่ใช้ทาคอนะคะ ผิวลำคอดำเหี่ยวย่น ถุงใต้คางเยอะตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านในหลอดนะคะ บางคนบอกว่าคอไม่คอฉันไม่เหี่ยวคอฉันไม่ดำไม่มีปัญหาคอตัวนี้ใช้เป็น eye cream ได้ นะคะ ตัวเนี้ยหยดออกมาแบบนี้ ตัวนี้มีสารสกัดของโบท็อกนะคะ เปปไทด์แปดนะคะ มีสารสกัดนาโนของทอง ยี่สิบสี่ เค นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากสาหร่ายใต้ทะเลลึกนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีส่วนผสมเยอะๆอีกมากมายนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เนื้อเจลเป็นสีเหลืองๆนะคะ สามารถ สามารถทาลดถุงใต้ตาได้ แม่ค้านี่สมัยก่อนนี้ไม่ใช้เลยค่ะ ก็เลยทำให้เป็นคนที่มีถุงใต้ตาเยอะพอสมควรในปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นคนไม่ชอบใช้ครีมอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะมาก ยิ่งครีมกันแดดสมัยก่อนเนี้ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ทานแล้วหน้ามันทั้งวอกแล้วก็ทั้งมันทั้งเยิ้มนะคะ ก็เลยไม่ชอบใช้นะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของผิวเราที่มันไม่ค่อยสวยแบบแบบคนอื่นเขานะคะ แต่พอมาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของนางงาม มันก็ทำให้เราดูดีขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ของใช้ชิ้นต่อไปอันนี้เป็นมาร์กหน้าค่ะ มาร์กหน้านางงามนะคะ มีสารสกัดจากเบอร์รี่เจ็ดชนิดนะคะ มีเปปไทด์แปดอยู่ในนี้นะคะ วิตามิน บี สาม แล้วก็มีสารสกัดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมเขาอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ลูกค้าที่ได้ไปลองอ่านดูนะคะ ส่วนผสมเยอะมากแล้วก็ใช้ได้ดีจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาร์กหน้านางงามนะจ๊ะ ของใช้อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าทุกบ้านต้องใช้นะคะ นี่เลยค่ะ ยาสีฟันนางงามในโปรนี้ให้ไปถึงสองหลอดนะคะ ตัวนี้ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีดอกเกลือจากฝรั่งเศสจ้ะ มีดอกเกลือจากฝรั่งเศสถามว่าเค็มไหมไม่เค็มเลยค่ะ ไม่มีความเค็มเลยนะคะ แล้วมีสารขัดฟันจากเยอรมันนะคะ บอสจะเน้นใช้ของนอกที่คุณภาพดีนะคะ อันนี้บอกเลยตามสไตล์ของนางงามจะใช้ส่วนผสมที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะ แล้วก็นำมาผลิตในเมืองไทย โดยโรงงานของบอสเองนะคะ ไม่ได้จ้างโรงงานที่ไหนผลิตให้นะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆบอสจึงทำโปรได้ถูกมากๆนะคะ เพื่อที่อยากให้คนใช้ได้ใช้ของดีมีคุณภาพจริงๆนะคะ โปรนี้นะคะ ห้า ชิ้นแบบนี้นะคะ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจทักถามแม่ค้าได้นะคะ เพราะว่า เราอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีจริงๆ ได้ใช้ของถูกและดีจริงๆ ของถูกและดีแบบนี้มีที่นางงามนะคะ สนใจทักค่ะ